ค่ะ ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ะ หวยลาวพัฒนาวันที่สิบ หวยลาวพัฒนาวันที่สิบจ้ะเข้าสี่สาม ฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานก่อนค่ะ งวดก่อนงวดก่อนเด้อพี่น้อง งวดก่อนเข้าหกแปด งวดก่อนเข้าหกแปดเนาะ งวดก่อนเข้าหกแปดล่าง เออไม่ใช่ครั้งนี้หกแปดสองตัวล่างสิบหกชุด วันที่ห้า แล้วทีนี้ต่อมาวันที่ อันนี้ที่แปดที่แปดก็เข้าสองเด้งอะพี่น้อง เข้าเด้งที่เก้าพร้อมเนาะ เก้าห้า สี่ห้า แล้วก็เด่นหลักร้อยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มางวดนี้ งวดนี้หลักร้อยเพราะเขาเขาเด่นซีเขาซีสามพี่น้อง ที่จริงวงเบิดเลยพี่น้องแต่ลืมลืมวงเบิดซื่อๆนี่ หนึ่งสองสามสี่เพราะอันใดติดอันใดติดสี่ติดห้าจะวงให้เบิดจ้ะวงบ่ถึง อ่ะบัดนี้มาเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้อง วันนี้นะงวดวันที่สิบ วันที่สิบสอง สิบสองเมษายนหกเจ็ด เด่น เด่นงวดนี้ได้หกกับเจ็ดแล้วพี่น้องเด้อ สูตรเก่าสูตรเก่าที่ว่าได้ ได้แปดกับเก้าละสูตรเก่าได้สี่กับห้าของยานี่แหละพี่น้อง สองตัวก็นะ สองตัวสองตัว เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง สูตรนี้นี่บ่ได้กลับเด้อพี่น้องบนล่าง บนล่าง อันนี้มีตัวเน้นให้พี่น้อง เน้นที่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเจ็ด ติดเด่นหกกับเจ็ดนะพี่น้อง เลขงวดนี้บ่บ่หลายตัวเด้อเท่านี้แหละ หาเจ็ดน้ำเอา สิบหกชุด สามตัวน้ำเนาะพี่น้อง สามตัว งวดที่แล้วเด้อพี่น้องบ่ได้ลงให้หลักร้อยได้สามตัวเดียว เฮ็ดลองเบิง อ่าสูตรที่หลักร้อยสี่ตัวบ่เอาค่ะพี่น้องงวดที่แล้วมันเข้าหาอยู่แต่ว่างวดนี้บ่บ่ลง บ่ลงแต่ว่างวดนี้สิลงสูตรที่ว่าเข้าหลักร้อยตัวเดียวสามงวดนี้ได้ งวดนี้ได้หาเด้อพี่น้องหลักร้อยได้หาเด้อเดี๋ยวสิจับหลักหลักร้อยใส่ให้ สามตัว ตรง หลักร้อย ได้ห้าตัวเดียว พี่น้องเด้อ งวดนี้ จับให้คือห้า ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง เจ็ด ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งห้า ห้า หนึ่งหก ห้าสองห้า ห้าสองหก ห้าสองเจ็ดสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดมีแล้วเนาะห้าสองห้าห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกเก้าตัวเลยพี่น้อง เลขสามตัวมีเก้าชุดนะ เน้นไปที่อันไหนมันติดเด่นคือหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด เน้นให้ตัวนี้เด้อพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเน้นให้หกชุด ตรงโต๊ด ก็บ่โต๊ดหรอกพี่น้องเออโต๊ดก็ได้แล้วแต่เด้อที่จริงมันตรงนั่นแหละบ้า ฮะแคปหน้าจอจ้า ลงลงก่อนไผแต่เศร้ารวดละมื้อนี้ อย่าลืมตัวเน้นนะจ้า สิบหกชุดคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮาบ่มักเบิดเฮาก็บ่เอาเบิดก็ได้เฮาตัดเอาเลือกเอาจ้า ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาว่ามันหลายนะบนล่าง หน้าจอเลยค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ